Amado fiber กับสารอันทรงคุณประโยชน์ไซเลี่ยม ฮัสค์ มีชื่อว่าเทียนเกล็ดหอยนั่นเอง ซึ่งมีถิ่นกำเนิดจากประเทศอิหร่าน อินเดีย และตะวันออกกลาง เป็นประเภทไม้ล้มลุก เป็นเส้นใยอาหารชนิดที่ละลายน้ำได้ ไม่มีไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีน้ำตาล จึงไม่ก่อให้เกิดพลังงาน และไม่อ้วนนั่นเอง เมื่อผสมกับเครื่องดื่มจะสามารถพองตัวได้ถึง ยี่สิบห้า เท่า ทำให้เรารู้สึกอิ่มและทานอาหารได้น้อยลง และสามารถเผาผลาญไขมันเก่า ดักจับไขมันใหม่ที่มากับอาหารไม่ให้ร่างกายได้ดูดซึม จึงช่วยในการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ประโยชน์อื่นๆของไซเลี่ยม ฮัสค์ หนึ่ง ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก เนื่องจากไม่ชอบทานผักผลไม้ ซึ่งจะช่วยในการบีบตัวของลำไส้ใหญ่ มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้การขับถ่ายเป็นปกติ สอง ช่วยกำจัดของเสียและสารพิษต่างๆในลำไส้ ขจัดไขมันต่างๆที่เป็นคราบจับในลำไส้ สาม ช่วยยับยั้งกระบวนการสังเคราะห์ไขมันในตับ ควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และ สี่ บรรเทาอาการของผู้เป็นริดสีดวง ติดตามข้อมูลดีๆของ Amado Fiber ในครั้งต่อไปนะครับ